มีคอมเมนต์เยอะมากเลยครับ
ครับพี่
ว่า อู่โน้นเป็นอย่างโน้นอย่างนี้พี่ใหญ่ก็ขอยืนยันตรงนี้เลยครับพี่ใหญ่ขอท้า Cayenne จมน้ำมิดคัน
ครับ
ขอซ่อมจริงไม่สวมทะเบียน
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าคุณแน่จริงคุณโชว์ครับว่าคุณทำหรือยัง
ได้ถ้า
แต่ผมบอกก็เลยว่าผมทำโปรเจกต์นี้ตั้งแต่3 ปีที่แล้ว
อู่ไหนทำได้เรียกผมไปได้เลยเดี๋ยวไปถ่ายให้นะอ๋อ
ซึ่งกาวตัวนี้หลอดหนึ่ง30,000 กว่าบาท
อันนี้ใช่ไหมที่พี่ใหญ่ชอบพูด
ใช่ครับแต่กาวตัวนี้เนี่ยก็มีอายุการใช้งานนี่นะครับมันมีวันหมดอายุนะครับเดือน 10 ปี 2024 คุณจะต้องใช้กาวตัวนี้ให้หมดภายในเดือน10 2024 ซึ่งทาง
ครับพี่ ครับ อ๋อมันมีวันหมดอายุด้วยเหรอพี่ โอ้
V10 กระดาษเราสั่งเทีย10 หลอดนะครับแล้วเราก็
10 หลอด
สต็อกตัวนี้สำหรับลูกค้า
อ่า
V10
ครับ
เราไม่ได้เป็นประเภทบางประเภทที่ว่าสั่ง1กล่องมาก่อนแล้ว
ครับ
ฉีดไปปุ๊บหมดกลางทาง เราจะสต็อกไว้สำหรับลูกค้าของเราโดยตรงเลยครับ
โห10 กล่องก็300,000 กว่าดิพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ 300,000 กว่าคือแลกกับความแข็งแรงของรถแลกกับชิ้นงานที่ถูกต้องตามมาตรฐานซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีประกันเจ้าดังนะครับย้ำประกันเจ้าดังบอกว่ารถปอร์เช่ซ่อมใช้กาวหลอดละ
ครับพี่ ครับ ครับพี่
1,500 ซึ่งดราม่าเนี่ยประกันบริษัทนี้นะครับไปหาดูได้เลยครับเป็นประกันที่รับซุปเปอร์คาร์เยอะมากๆและก็มีดราม่าเกี่ยวกับการเคลมเยอะมากๆเลยครับ
โอ้โห ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับคลิปนี้เรามากันที่ V10 อีกแล้วเพราะว่าคลิปนี้จะมาพูดถึงประเด็นดราม่าหลายอย่างเลยเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมรถเรื่องประกันเยอะมากเดี๋ยววันนี้จะพาพี่ใหญ่มาอธิบายทั้งหมดเลยเรื่องประเด็นดราม่านะทุกคนนะแต่ว่าคลิปนี้ก็จะพามาดูอีกหนึ่งคันก็คือจะเป็น Porsche กำลังขึ้นแท่นเลยคันนี้เอาจริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วแหละเพื่อนคันนี้ก็ค่อนข้างหนักมากนะแต่ว่าตอนนี้พี่ใหญ่แกบอกว่าแกซ่อมไปน่าจะสัก 70% ได้แล้วเพื่อนนะกำลังจะเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมที่ถูกต้องตามหลักมาตรฐานโรงงานของ Porsche ว่าพี่ใหญ่แกจะซ่อมยังไงตอนนี้กำลังขึ้นแท่นวัดสเปคนะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนี่กาวหลอดละ 30,000 กว่าบาทที่ชอบพูดหลายๆคลิปเลยว่าเอ้ยรถอะใช้กาวหลอด 30,000 เนี่ย มันไม่ได้มีแค่หลอดเดียวนะทุกคนคือพี่ใหญ่แกสต็อกไว้ไม่ต่ำกว่า10หลอดเพื่อน10หลอดประมาณ 300,000 กว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดูนะเพื่อนนะวิธีการซ่อมรถที่ถูกต้องนะนี่แล้วก็พูดถึงประเด็นหลายอย่างเลยเพื่อนนะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไปครับทุกคนไปหาทางพี่ใหญ่ V10 กันเลยครับผมพี่ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาหาพี่ใหญ่หน่อยเพราะว่ามีหลายดราม่าเลยวันนี้
ได้ครับได้สงสัยเรื่องไหนก็ถามได้เลยครับ
ได้เลยเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงประเด็นดราม่าค่อนข้างหลายเรื่องหน่อยนะพี่ใหญ่นะ
ได้ครับ
ครับผมแต่ว่าวันนี้จะพาเพื่อนมาดูรถขึ้นแท่นก็คือ Porsche 911 ถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวให้พี่ใหญ่แนะนำหน่อยพี่ว่าคันนี้ ยังไงบ้างวิธีการซ่อมหลายๆคนสงสัย
คันนี้นะครับเป็น Porsche 992 นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวพิเศษ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพี่อยากจะบอกเลยครับว่าหลายคนดราม่าวิธีการซ่อมต่างๆเนี่ยวิธีการซ่อมเนี่ยครับคือทางน้องบอลเนี่ยก็มีการมาเปิดคลิปแนะนำว่ารถเสียหายอะไรยังไงแต่การซ่อมค่อนข้างจะละเอียด
ครับ ครับ
สามารถติดตามได้ในเพจ V10 กลาดและวันนี้เนี่ยในคลิปเราจะมีการซ่อมรถ2คันก็คือคันแรกเป็นรถชนหนักอีกคันหนึ่งก็คือเป็นรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
และตกน้ำมิดคัน
ครับผม
เราก็จะขอ ท้าดราม่าตรงนี้
ครับ
ว่ามีคนบอกว่าที่นู่นเป็นอย่างนี้ที่นี่เป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรครับมีคนก็ท้าน้องบอลบอกว่าทำไมถ่ายจาก V10
อ่า
ก็พี่ใหญ่ก็ขอท้าครับขอเชิญรถจมน้ำเป็นปอร์เช่คาเยนตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงจมน้ำมิดคันและซ่อมจบขอเชิญทำคลิปและเอามาเปิดดราม่ากัน
ครับ ได้เลยถ้าเกิดอูไหนทำได้เดี๋ยวผมจะยินดีไปถ่ายให้ละกัน
ก็เป็นการถ่ายโดยที่ไม่คิดตังค์เลยใช่ไหมครับสำหรับดราม่าตรงนี้เลย
ใช่ไม่คิดตังค์เลยพี่ใช่ถ้าเกิดอูไหนทำได้นะ
ก็ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าน้องบอลเนี่ยครับก็คือทุกคนเราก็สนับสนุนกันเพื่อที่จะให้มีคลิปดีๆเกิดขึ้นและก็มีการที่ว่าสนับสนุนน้องเพราะน้องเองเนี่ยก็วิ่งหาความรู้ที่จะให้กับผู้ชมทุกคนในสิ่งที่ดีก็
ครับผม ครับผม
ขอย้ำเลยนะครับ พี่ใหญ่ขอท้า Porsche Cayenne ตกน้ำมิดคันซ่อมจบโชว์วิธีการซ่อมแล้วมาดูกันว่าคุณซ่อมถูกหรือผิดดราม่ากันเยอะๆเลยครับยินดี
ได้เลยถ้าเกิดใครทำได้เดี๋ยวผมจะยินดีไปถ่ายที่อู่ให้ละกันนะไม่คิดเงินด้วย
นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว Porsche คันนี้หน่อยพี่ใหญ่ว่าวิธีการซ่อมที่มันถูกต้องควรจะต้องซ่อมยังไงพี่
เบื้องต้นนะครับเราต้องมี Data Sheet ก่อน
ครับ
Data Sheet เสร็จเราขึ้นแท่นเราก็วัดเป็นมิลนะครับ
ครับ
พอเราวัดเป็นมิลปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่าตัวถังตรงไหนเข้าตรงไหนกี่มิลนะครับย้ำนะครับรถทุกคันต้องวัดเป็นมิล
ครับพี่ ครับ
ไม่ใช่วัดด้วยสายยางหรือว่าแท่นจีน
ครับ
หรือว่ากะด้วยสายตาครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมนิดนึงนะทุกคนนะกับ Porsche ตัวนี้นะเดี๋ยวพี่ใหญ่อธิบายหน่อยว่าเบื้องต้นคันนี้ถ้าจะซ่อมถูกวิธีเลยตามหลักเลยเราต้องซ่อมอะไรบ้าง
เบื้องต้นเราก็เอา Data เสร็จจัดรถขึ้นตาม
ครับ
Data นะครับ
ครับ
ก็วัดเป็นจุดนะครับตรงนี้เนี่ยพอจุดที่เราเข้าดูว่าตรงช่วงนี้พี่ใหญ่เห็นมาจุดนี้เข้าเราก็จะล็อกจุดนี้ไว้ก่อนตามสเปคแล้วค่อยดึงเข้าหานะครับ
ครับ ครับ ครับผม
พอดึงเข้าหาปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าใกล้เคียงเป็นมาไหนเราทำการเลาะออกครับ
ครับ ครับผม
เพื่อจะทำการเปลี่ยนตัวถัง
ครับ
แต่หลักการเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเปลี่ยนเสร็จใช้เครื่องเชื่อมอลูมิเนียม
ครับ
เชื่อมได้เลย
ครับ
คุณจะต้องใช้กาวนะครับ
ใช้กาวอ๋อ
ซึ่งกาวตัวนี้หลอดหนึ่ง30,000 กว่าบาท
อันนี้ใช่ไหมที่พี่ใหญ่ชอบพูด
ใช่ครับแต่กาวตัวนี้เนี่ยก็มีอายุการใช้งานนี่นะครับมันมีวันหมดอายุนะครับเดือน 10 ปี
ครับพี่ ครับ อ๋อมันมีวันหมดอายุด้วยเหรอพี่
2024คุณจะต้องใช้กาวตัวนี้ให้หมดภายในเดือน 10 2024 ซึ่งทาง
โอ้
V10 กระดาษเราสั่งเทีย10 หลอดนะครับแล้วเราก็
10 หลอด
สต็อกตัวนี้สำหรับลูกค้า
อ่า
V10
อ่าครับ
เราไม่ได้เป็นประเภทบางประเภทที่ว่าสั่ง1กล่องมาก่อนแล้ว
อ่าครับ
ฉีดไปปุ๊บหมดกลางทาง
อ่า
เราจะสต็อกไว้สำหรับลูกค้าของเราโดยตรงเลยครับ
โห10กล่องก็300,000กว่าดิพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ 300,000 กว่าคือแลกกับความแข็งแรงของรถแลกกับชิ้นงานที่ถูกต้องตามมาตรฐานซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีประกันเจ้าดังนะครับย้ำประกันเจ้าดังบอกว่ารถปอร์เช่ซ่อมใช้กาวหลอดละ
อ่าครับพี่ อ่าครับ อ่าครับพี่
1,500 ซึ่งดราม่าเนี่ยประกันบริษัทนี้นะครับไปหาดูได้เลยครับเป็นประกันที่รับซุปเปอร์คาร์เยอะมากๆและก็มีดราม่าเกี่ยวกับการเคลมเยอะมากๆเลยครับ
โอ้โห ครับ อ่าครับ อ่าครับผมโหนี่นะผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยกาวหลอด 30,000
ถ้าเกิด ใครจะใช้ประกันบริษัทนี้ก็คิดให้ดีหน่อยหนึ่งนะครับ
อ่าครับผมครับผม
ย้ำเลยครับประกันเจ้าดังที่มีดราม่าเรื่องการเคลมเยอะมากๆล่าสุดก็ไปออกคปภ.ไปฟ้องกันต่างๆนานากล่าวอ้างมาสุดท้ายก็มาอ้างกับ
อ่าครับ
V10 ว่าใช้กาวหลอดละ 1,500 พี่ใหญ่ก็บอกว่าคุณใช้ผมไปดู
อ่าครับ อ่าครับผม
ดูเสร็จผมถามว่าคุณซ่อมยังไงแล้วก็ในมาตรฐานการสั่งอะไหล่ของบริษัทนี้นะครับก็เอาไม่ได้เป็นสั่งมาจากศูนย์ปอร์เช่
อ่าครับ
ก็อ้างชื่อมาเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับ อะไรชื่อจีนๆอะไรหวังหวังอะไรสักอย่างอะครับ
<laughs> อ่าครับ อ่าครับพี่ครับพี่
นั่นแหละครับปอร์เช่ใช้อะไรหวังหวังอะไรไม่รู้อะไรหวังอะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยพี่
จริงครับคืออะไรปอร์เช่สั่งอะไรหวังหวังก็ไม่รู้อะครับแต่พี่บอกเลยครับหวังอะไรหรือเปล่าไม่รู้
อ่าครับ
แต่หวังว่าอยากให้มันเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง
อ่าครับผม
นะครับ
พวกวิธีการซ่อมเนี้ยคือเป็นมาตรฐานเดียวกับโรงงานปอร์เช่เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่าช่างที่ V10 กะลาดนะครับได้รับการอบรมการทำตัวถัง
อ่าครับ อ่าครับ
จากผู้ซึ่งมีความรู้โดยตรง
อ่าครับ
จากทางศูนย์บริการ
อ่าครับผม
และมีประสบการณ์การซ่อมตัวถังด้วยระบบกาวไม่ต่ำกว่า 20 ปี
อ่าครับผม
และก็ระบบการซ่อมพวกนี้เนี่ย ช่างที่เขามาสอนเราเขาได้อยู่กับตรงนี้มา 20 ปีและแต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าเขาได้ไม่เคยทำงานหนักเพราะงานหนักพวกนี้ทางศูนย์เขาจะไม่ซ่อมเขาจะตีทิ้ง
อ๋อ อ่าครับพี่ อ๋อตีทิ้งเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะเขาจะตีคืนทุนบ้างตีอะไรบ้าง
อ่าครับผมครับผม
ศูนย์โอกาสซ่อมจะน้อยกว่าทาง V10 กลาด
อ๋อแต่พี่ใหญ่คือชนหนักชนเบารับซ่อมหมดถูกไหมพี่
ใช่ครับมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าคุณมีความรู้แต่คุณไม่มีประสบการณ์ทำให้
อ๋อ
เราไปเรียนรู้ความรู้จากเขาและเรามาใช้ประสบการณ์ในการที่เราเจอชิ้นงานมากขึ้นทำให้เราสามารถซ่อมได้ครับ
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับต่อไปถามเพิ่มพี่รถชนหนักชนเบา ต้องขึ้นแท่นทุกคันถูกไหมพี่
ต้องขึ้นแท่นทุกคันครับก็ประกันบางเจ้าครับบอกว่าไม่จำเป็นต้องขึ้นแท่นเลย
อ่าครับ อ่าครับพี่
ไปบางอู่ก็ไปแท่นจีน
อ่า
บางคันบางอู่ก็มีสายยางเส้นเดียว
สายยางเส้นเดียว
ซึ่งประกันเนี่ยครับบางเจ้าเนี่ย พี่อยากจะพูดอธิบายเจ้าหนึ่งให้ค่าแรงในการขึ้นแท่นนะครับ อันนี้เป็นประกันเจ้าที่ รับเบนซ์เยอะมากๆทุกคนไม่ต้องพูดกันก็น่าจะรู้อยู่ว่าเจ้าไหนรับเบนซ์เยอะมากๆและพยายามจะหลอกลูกค้าเข้าอู่ในเครือ
อ่าครับ อ่าครับ
คุณลองไปดูเขาเคยมาติดต่อที่จะให้พี่ใหญ่เป็นอู่ในเครือ
อ่าครับ
แต่เขาเสนอค่าการทำกันชนมาชิ้นละ 2,500
กันชนเบนซ์นะ
ใช่ครับชิ้น 2,500 เขาเลยใช้วิธีหลอกให้ลูกค้าไปเข้าอู่ในเครือของเขา
โห อ่าครับ
แล้วเขาก็คุมเรื่องของสีอย่างที่บอกครับว่าของถูกไม่มีในโลก
อ่าฮะ อ่าครับผม
ใช่ครับ
ต่อไปมันมีดราม่าเรื่องไหนพี่ใหญ่ว่าเอ้ยทำไมประกันถึงจ่ายไม่เต็มอ่ะพี่
ทำไมประกันจ่ายไม่เต็มนะครับเบื้องต้นเนี่ยทุนประกัน100แต่ค่าซ่อมคุณเขาจะจ่ายด้วยคุณนะคะ
อ่าฮะ
70% ของทุนประกัน
อ่าครับพี่
ถ้าเกิน 70% คุณจะต้องคืนทุน
อ่าครับ
แต่รถบางคนเนี่ยเขาทุนประกันตาม
ครับ
1สมมติรถคุณราคา 1.5 ล้านแต่คุณทำทุนประกัน1
อ่าครับ
ล้านบาท คุณก็จะซ่อมได้แค่700,000 บาท
ที่เหลือออกเอง
ที่เหลือออกเอง
อ่าครับพี่
และตรงจุดนี้เลยไปเหตุผลที่ว่าลูกค้าหลายคนเข้ามาปรึกษาพี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ครับว่าทำยังไงดีพี่ใหญ่ก็จะบอกว่าเราสามารถช่วยเหลือคุณได้
อ่าครับ
ให้มันจบได้แต่ในบางครั้งนะครับอย่างที่บอกประกันเขาเองก็มีเจ้าที่รับซื้อรถไป ซ่อม เพื่อวิธีการซ่อมมีต่างๆอะครับเดี๋ยวพูดไปก็จะเป็นดราม่าอีกแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้ามีอู่ไหน
อ่าครับผม
มีคอมเมนต์เยอะมากเลยครับ
อ่าครับพี่
ว่า อู่โน้นเป็นอย่างโน้นอย่างนี้พี่ใหญ่ก็ขอยืนยันตรงนี้เลยครับพี่ใหญ่ขอท้า คาเยนจมน้ำมิดคัน
อ่าครับ
ขอซ่อมจริงไม่สวมทะเบียน
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าคุณแน่จริงคุณโชว์ครับว่าคุณทำหรือยัง
ได้ถ้า
แต่ผมบอกก็เลยว่าผมทำโปรเจกต์นี้ตั้งแต่3 ปีที่แล้ว
อ่า อู่ไหนทำได้เรียกผมไปได้เลย <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายให้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องการซ่อมรถต่อพี่ใหญ่ว่าคันเนี้ย มันต้องซ่อมตรงไหนบ้างแล้วต้องทำอะไรเพิ่มบ้างพี่
คันนี้เราซ่อมทั้งคันนะครับเราวัดสเปคด้วย3มิตินะครับทุกจุดเราวัดเป็นมิล
อ่าครับพี่ อ่าครับ อ่าครับ
การขึ้นตัวถังของ V10 กระดาษอาจจะใช้เวลามากกว่าอู่อื่น
อ่าครับพี่
เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะละเอียดครับ
อ่าครับผมตอนนี้มันซ่อมไปถึงไหนอะนะพี่ใหญ่
คันนี้ก็ทำได้มาแล้ว 70% แล้วครับ
อธิบายผมหน่อยได้ไหม 70%แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็ต้องมาทุกจุดครับอย่างที่บอกครับว่ารถชนข้างหน้า
อ๋อ ครับ
ย่นหนึ่งข้างหลัง
อ่าครับ
การที่ย่นหนึ่งข้างหลังอย่างนี้ครับดูนะครับนี่นะครับทุกอย่างตัวนี้เราต้องวัดหมด
อ่าครับพี่
ต้องรื้อออกหมดเลยครับแต่เบื้องต้นพี่ใหญ่จะล็อกไว้ก่อนและเพื่อดึงให้ใกล้เคียงก่อนครับ
อ่าครับ อ่าครับ อ๋อคือล็อกไว้ก่อนนะพี่แล้วค่อยดึง
ใช่ครับดึงให้ใกล้เคียงครับ
อ๋อครับผม
เพราะอย่างที่บอกครับว่ารถหนึ่งคันที่ชนเนี่ยมันจะมีการซับแรงครับ
อ่าครับพี่
การซับแรงเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอมันชนปุ๊บมันตึ้งเข้าไปแต่เราดึงมันจะค่อยออกแต่ของที่ดึงออกมามันก็เสียจึงต้องเปลี่ยนครับ
อ่าครับ อ่าครับ อ๋อโอเคโอเคแต่คันนี้ผมจำได้เหมือนที่ผมเคยมาถ่ายน่าจะหนักกว่านี้เนาะพี่เนาะ
คันนี้หนักกว่านี้ใช่ครับแต่
หนักกว่านี้แต่ว่าตอนนี้รู้สึกพี่ใหญ่ก็ซ่อมไปโอ้โห70%ได้แล้วใช่ไหม
ก็เราดึงใกล้เคียงก่อนแล้วเราทำการเลาะเปลี่ยน
อ่าครับ เพราะว่ามีหลายคนถามพี่ใหญ่ว่าผมมาชอบมาถ่ายรถที่มันชนหนักๆกับพี่ใหญ่แล้วก็ ชอบพูดวิธีการซ่อมแต่ไม่เคยถ่ายตอนที่รถมันเสร็จเลย
ก็อย่างที่บอกครับว่าไปสามารถตามดูได้ในเพจ V10 กลาดแต่วันนี้เนี่ยเราจะฉายให้ดู2คลิปเป็นรถชนหนัก1คันและรถจมน้ำ1คันเราย้ำนะครับท้านะครับรถไฮบริดจมน้ำ
ครับ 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 ครับผม
เปรียบเสมือนคุณเอาทีวีจมน้ำมาดูได้อีกครับ
โอ้โหอันนี้ผมถามนิดนึงนะพี่ใหญ่มันมีแบบ หนักๆไหมที่แบบเราไม่สามารถซ่อมได้อะ
อย่างที่บอกครับว่ารถเสียหายสภาพไม่สามารถกลับมาได้เช่นไฟไหม้ทั้งคันจนเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลย แต่อย่างที่พี่ใหญ่ซ่อมรถไฟไหม้เราจะดูแล้วว่าโครงสร้างหลักไม่เสียเราถึงได้ซ่อมเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าครับ
อ๋อ ต่อให้ไฟไหม้เครื่องเราก็ซ่อมได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคโอเคนี่นะเพื่อนคลิปนี้พามาดูวิธีการซ่อมที่ถูกวิธีนะแล้วก็พามาดูกาวหลอดละ 30,000 กว่าบาทนะ นี่เลยจะได้เห็นนะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพี่ใหญ่
ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจ V10 กลาดนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆสำหรับในเรื่องของดราม่าว่าซ่อมได้หรือไม่ได้เก่งหรือไม่เก่งเราไม่ได้ทำผลงานมาเพื่อแข่งกับใคร
ครับ ครับ
แต่เราทำผลงานและเราโชว์ผลงานเพื่อให้ลูกค้าเอาส่วนนี้เนี่ยไปคุยกับอู่อื่น
ครับ
ที่เขานำไปซ่อม ว่าได้ซ่อมตามนี้ไหม
ครับ
แล้วก็ซ่อมถูกวิธีไหมเราไม่ทำเพื่อโจมตีใครครับ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เราจะโจมตีก็คือเราโจมตีการสวมทะเบียนการซ่อมรถที่ผิดกฎหมาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครมีดราม่าว่าพี่ใหญ่พูดทำไมขอโทษเถอะครับ อย่าให้คนเป็นโจรเลยทุกวันนี้บ้านเมืองก็อยู่ลำบากแล้วครับ
ครับพี่ ครับผมได้เลยถ้าเกิดคลิปหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวขอมาใหม่นะ
ได้ครับได้
<laughs> ได้นะพี่ใหญ่วันนี้ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่นะเพื่อนคลิปนี้พามาดูกับเจ้า Porsche ตัว 911 แล้วนะวันนี้พาให้พี่ใหญ่มาอธิบายเนาะวิธีการซ่อมที่ถูกต้องต้องทำยังไงบ้างแล้วก็พามาดูนี่ที่หลายๆคนชอบพูดถึงนะกาวหลอดละ 30,000 กว่าบาทเพื่อนและที่สำคัญคือมันไม่ได้มีแค่หลอดเดียวนะพี่ใหญ่แกสต็อก10 หลอดนะเพื่อนก็ 300,000 กว่าบาทนะสำหรับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยหรือว่าใครมีข้อสงสัยประเด็นดราม่าอะไรตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้นะเดี๋ยวจะ อนุญาตพี่ใหญ่มาถ่ายคลิปไปดูแล้วกันนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย